ข้าวหวานสำราญใจช่วงของนานาทำน้ำลำไยกันค่ะวันนี้เป็นวุ้นน้ำลำไยที่เรียกได้ว่าชื่นใจมากๆ มาดูนานาทำไม่เคยมีปัญหาการทำวุ้นเลยใส่ผงวุ้นลงไปตามด้วยน้ำเปล่าอย่าเพิ่งตั้งไฟนะ คนส่วนผสมตลอดเวลาเวลาทำวุ้นนะคุณ อยากให้วุ้นเซ็ตตัวคุณต้องต้มจนกระทั่งวุ้นของคุณเดือด วันนี้นานาเลือกใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะเป็นพิมพ์น้ำแข็งใหญ่แบบนี้จะได้ใส่เครื่องของเราลงไปง่ายๆแล้วคุณขาพิมพ์ของนานาเนี่ยให้เปียกน้ำนิดนึงเดือดจากตรงกลางขึ้นมาแบบนี้แล้วแปลว่าใช้ได้แล้วเริ่มจากใส่ถั่วแดงต้มสุกลงไปก่อน นานาใช้วิธีนี้เพราะว่าทุกพิมพ์จะได้ของในปริมาณที่เท่าๆกันแปะกล้วย ที่ละเม็ด ลูกเดือย ลำไยนะคะ ใส่ วุ้นของเราที่ต้มแล้วเนี่ยนะคะลงไปเลย โอ้ยธัญพืชแน่นๆอย่างนี้เลยแล้วก็หอมมากๆเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำลำไยปั่นกัน เราใส่น้ำแข็งของเราลงไปนะ ใส่น้ำลำไยลงไปน้ำลำไยเข้มข้นหอมๆของเรา ตักน้ำลำไยปั่นของคุณลงไปนะจากนั้นตามด้วยวุ้นของเราลงไปเลยค่ะ1ก้อน หวานๆเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา